เรา เผ่าไทย ต่างคนจากแดนไกล ต่างมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่า พวกเราพร้อมรัก
พลังเสียงของกิตกิตตินันค่ะรอบนี้ได้ใช้กับเพลงบรรเลงสองเพลงนะคะในงานครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีวิกฤตการณ์รศ.หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นเพลงแทนบันทึกเหตุการณ์ค่ะที่ประพันธ์ใหม่ชื่อว่าเพลงรศ.หนึ่งร้อยสิบสองรำลึกค่ะกับเพลงเก่าตื่นเถิดไทยบันทึกเสียงใหม่เพื่อวันครบรอบครั้งนี้นะคะโดยมีกองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพอยู่เบื้องหลังผลงานพร้อมบรรเลงสดณแนวป้อมปืนเจ็ดกระบอกภายในป้อมพระจุลจอมเกล้าปากแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการค่ะเพราะว่าต้องการให้เห็นความสำคัญของปืนเสือหมอบหรือปืนใหญ่อาร์มสตรองที่ใช้ในวิกฤตการณ์
ก็จะมีทางด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีเราจะมีถ่ายเป็นยืนอยู่บนป้อม ตรงหลังข้างนี้จริงๆข้างข้างข้างใต้เนี่ยจะมีปืนซึ่งจริงๆถ้าถ่ายตรงนู้นเนี่ยจะเห็นว่าเขายกปืนขึ้นมาแล้วก็จะบอกว่าเพิ่งเพิ่งทราบว่ามันมันมีพิธีการก็คือว่าเขาจะมีพี่ทหารนะครับผมมาล้อมปืนเอาไว้แล้วก็แต่ละคนก็จะบังคับเหมือนเป็นพวงมาลัยล้อแต่ละด้านอะไรเงี้ยนะครับแล้วเขาใช้เวลาประมาณนึงเลยในการที่ยก ปืนอันนี้ขึ้นมาก็ก็รู้สึกว่าโอ้โหถ้าเป็นสมัยนั้นเนอะ เทคโนโลยีนี้มันคงจะเป็นเทคโนโลยีที่แบบ ล้ำสมัยมากในยุคนั้นนะครับร้อยสามสิบปีที่แล้วเนาะมีปืนซึ่งสามารถที่เราสามารถยกขึ้นมาได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
control ได้เงี้ยครับผม
ค่ะจริง
อือฮึ
ๆ มันเหมือนเป็นการที่ทำให้เราเห็นประวัติศาสตร์
ใช่ใช่ด้วยตัวเองเลยเพราะว่าจริงๆจะบอกว่าเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยได้เล่นละครเวทีเรื่องทวิภพก็จะพูดเรื่องวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยตอนนั้นเราก็ยังนึก ก็อ่านศึกษาบ้างแต่ก็ยังนึกภาพไม่ออกจนกระทั่งได้มาที่จริงวันนี้ได้มาเห็นป้อมต่างๆบรรยากาศวันนี้แล้วก็เห็นปืนใหญ่ด้วยนะครับผม
กองทัพเรือเราก็จะจัดให้มีพิธีการวางพานพุ่มนะครับสักการะบรรพบรรพบุรุษบรรพชนของเราที่ต่อสู้ในสถานการณ์ในวันนั้นนะครับอย่างไรก็ตามในวันนี้เนื่องจากเป็นวันพิเศษครบรอบหนึ่งร้อยสามสิบปี เราจึงจัดให้มี พิธีเพิ่มเติมนะครับกิจกรรมพิเศษเพิ่มเติมนะครับโดยในช่วงเย็นของวันที่สิบสามนะครับเราจะจัดให้มีพิธีรำลึก ปืนเสือหมอบ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในเวลานั้นนะครับท่านก็ท่านก็ได้ทรง ให้มีการเตรียมพร้อมในทุกพื้นที่นะครับตั้งแต่ ภายนอกปากแม่น้ำแล้วก็ปากแม่น้ำแล้วก็มีการระมัดระวังเป็นชั้นๆนะครับมีการเตรียมตอร์ปิโดมีการเตรียมสาย โซ่สลิงเพื่อป้องกันไม่ให้ ทางต่างชาติได้เข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยาได้นะครับ
วิกฤตการณ์รศ.หนึ่งร้อยสิบสองนะคะจบลงด้วยไทยค่ะเสียค่าปฏิกรรมสงครามถึงสามล้านฟรังแต่ยุทธวิธีต้านเรือรบที่มีแสนยานุภาพเหนือกว่าด้วยปืนเสือหมอบเป็นจุดเริ่มต้นค่ะของยุทโธปกรณ์และยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือให้ทัดเทียมอำนาจชาติตะวันตกค่ะ